โรงเรียนวัดสักแกเลขที่42หมู่2บ้านท่าถนนปทุมสามโคกสายในตำบลสาโคกอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีมีพื้นที่ประมาณ3ไร่1งาน12ตารางวาตั้งอยู่บริเวณวัดสักแกมีแม่น้ำเจ้าพยาไหลผ่านเป็นแหล่งอุตสาหกรรมสถานที่ราชาการสำคัญที่ใกล้เคียงคือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตําลาโคก โดยมีพระครูสง,ง่าเป็นผู้ก่อสร้างอาคารเรียนหลังแรกเมื่อปีพศ2506การส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้และคิดวิเคราะห์ดังปรัชญาของโรงเรียนปัญญาโลกสมิปัจโชโตปัญญาเป็นแสงสว่างในโลกสีประจําโรงเรียนเขียวขาวอัตลักษณ์ของโรงเรียนสืบสารวัฒนธรรมไทยทักไทยยิ้มใส ว่ายสวยเอกลักษณ์ของโรงเรียนวิชาการดีกีฬาเด่นเน้นเทคโนโลยีปัจจุบันมีผู้อำนวยการโรงเรียนคือนางสาวสุธิลักษ์สายนาคโรงเรียนวัดสแกเป็นโรงเรียนขนาดกลางมีครูและบุคลากรจำนวน12คนนักเรียนจำนวน150คนเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงระดับชั้นปันมศึกษาปีที่6โรงเรียนวัดกสแกจัดสาภาพแวดล้อมให้สะอาดมีบรรยากาศร่มรื่นมีสวนหย่อมสวยงามปลูกต้นไม้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ห้องเรียนสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยมีการประชุมเพื่อปรึกษาหารือแก้ไขปัญหาร่วมกันทำให้โรงเรียนพัฒนาไปอย่างรวดเร็วและต่อเนื่องในทุกๆด้านได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ด้านคุณภาพผู้เรียนโรงเรียนส่งเสริมสนับสนุนความรู้ในด้านต่างๆตามความถนัดและความสนใจของนักเรียนเช่นดนต,ตรีกีฬาอาชีพโดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญการแข่งขันทักษะทางวิชาการสามารถสร้างชื่อเสียงให้แก่โรงเรียนในระดับเขตพื้นที่การศึกษาและระดับชาติส่งผลให้นักเรียนและโรงเรียนได้รับรางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดางานศิลปหัตกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่70ปีการศึกษา2565ภาคกลางและภาคตะวันออกจังหวัดราชบุรีการแข่งขันแอโรบิกระดับชั้นป .1- ถึงป .6 รางวัลเหรียญทองรางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนประจำปี2565ประเภทโรงเรียนระดับประถมศึกษาขนาดกลาง ได้รับรางวัลระดับดีเด่นเป็นเบสแพ็กทีสของโรงเรียนโรงเรียนคุณธรรมสพทร,ระดับสองดาวสร้างคนเก่งให้เป็นคนดีมีคุณธรรมจริยธรรมภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่าโรงเรียนวัดสะแกมุ่งพัฒนานักเรียนทุกระดับให้มีคุณภาพตามมาตรฐานสากลอย่างทั่วถึงและเสมอภาคบนพื้นฐานของความเป็นไทยตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง